ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสันติวัน โรงเรียนบ้านสันติวัน โรงเรียนแห่งความสุข โรงเรียนบ้านสันติวัน ตั้งอยู่หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลสันติสุข อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย มีพื้นที่ทั้งหมด สามสิบสาม ไร่ สี่สิบเก้า ตารางวา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้น อนุบาล หนึ่ง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีเขตพื้นที่บริการทั้งหมด ห้า หมู่บ้านได้แก่ หนึ่ง บ้านดอยชัยมงคล สอง บ้านไร่อ้อย สาม บ้านป่ามุ่น สี่ บ้านสันก่อเหียง และ ห้า บ้านดอยป่าสัก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หกสิบเอ็ด คน บริหารงานโดย นายอนุโชติ โยสุยะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสันติวัน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษณ โรงเรียนบ้านสันติวัน เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบัน โดยมีผลการปฏิบัติงานดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้วางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนร่วมกับคุณครูผู้รับผิดชอบ และจัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนให้ครอบคลุม แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน อีกทั้งมุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมี ซี อาร์ ทู คิว เอส Model และ ซี อาร์ ทู เอ็กซ์ Model เป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และได้มีการศึกษา สภาพปัญหา สำรวจความต้องการของผู้เรียน ผู้ปกครอง และตลอดจนผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ส่งผลทำให้โรงเรียนบ้านสันติวัน มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความสุข มีความรู้ตามที่หลักสูตรกำหนด ครูผู้สอนมีความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ ร่วมกับมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ในพระบรมราชูปถัมภ์ หรือการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ใหม่ ไอ พี เอส ที คลังสื่อการสอนเพื่อครูโดย สสวท Merge แอปพลิเคชันสำหรับสร้างภาพจำลองเสมือนจริง Augmented Reality Q-World Version แอปพลิเคชันสำหรับแปลงภาพระบายสีให้เป็นภาพสามมิติ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้น เด็กหญิงนุจรีไทยใหญ่ ได้คะแนน เก้าสิบเก้า คะแนน เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน และเด็กชายมาวิน ได้คะแนน เก้าสิบเจ็ด คะแนน เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ในการทดสอบเพื่อประเมินความสามารถในการอ่าน Reading Test อาร์ ที เด็กหญิงการธิดา พานิชพัฒนกิจ ได้คะแนนวิชาภาษาไทย เก้าสิบสาม คะแนน เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ได้คะแนนวิชาคณิตศาสตร์ แปดสิบสอง คะแนน เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน และเด็กหญิงอัญญาภูลส่งได้คะแนนวิชาภาษาไทย เก้าสิบห้า คะแนน เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ได้คะแนนวิชาคณิตศาสตร์ เจ็ดสิบสาม คะแนน เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ในการสอบ National Test เอ็น ที และเด็กหญิงกัญญาพัฒน์พิมพิสาร ได้คะแนนวิชาภาษาอังกฤษ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า คะแนน เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน และเด็กหญิงพัชราภา กุณาเลย ได้คะแนนวิชาภาษาไทย แปดสิบห้าจุดห้าศูนย์ คะแนน เต็ม หนึ่งร้อย คะแนนในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอ เน มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ องค์ประกอบที่ สอง การบริหารจัดการสถานศึกษาข้าพเจ้าได้มีการบริหารจัดการสถานศึกษาออกเป็น สี่ กลุ่มงาน ประกอบด้วย กลุ่มงานบริหารงานวิชาการ กลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป และกลุ่มงานบริหารงานบุคคล ให้เป็นไปตามระเบียบ นโยบายต้นสังกัด จัดทำคำสั่ง แต่งตั้งคณะกรรมการสถานศึกษา การดำเนินโครงการการดำเนินกิจกรรมให้เหมาะสมกับความสามารถของแต่ละบุคคล จัดการประชุม คณะกรรมการสถานศึกษา กำหนดแนวทางการปฏิบัติ และร่วมกันริเริ่มพัฒนาเพื่อสนับสนุน ให้ทุกฝ่ายพัฒนาร่วมกันเป็นทีม สนับสนุนให้ครูเข้าร่วมการอบรมพัฒนาตนเองตามความถนัดและความสนใจ เต็มศักยภาพ โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทยอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น และภาษาอังกฤษ หรือภาษาอื่นๆ และทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ด้วยวิธีการต่างๆที่หลากหลาย มีการควบคุม กำกับ ติดตามการบริหารงบประมาณให้เป็นไปตามระเบียบว่าด้วยกระทรวงการคลังและพัสดุ อย่างเคร่งครัด จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี เสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษา โดยเน้นหลักการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และดำเนินงานสถานศึกษาเป็นสถานศึกษาปลอดภัยในทุกมิติปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อความปลอดภัยของผู้เรียนเป็นหลัก เพิ่มกล้องวงจรปิดทุกมุม ยกเลิกเวรยามของครู โดยปรับเป็นรูปแบบให้เป็นดิจิทัล เพื่อลดความเสี่ยง อีกทั้งวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านสันติวันยังได้เป็นตัวแทนในการจัดกิจกรรม สุขาดี มีสุข คลิกออฟ ประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงราย เขต สอง มีการปรับภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนให้มีความปลอดภัย ให้ส่งผลทำให้โรงเรียนได้รับรางวัล ต้นแบบสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข รักษาระดับเพชร ปีที่ สอง รางวัลห้องเรียนคุณภาพ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับคุณภาพดีเยี่ยม ตามนโยบาย ซี อาร์ ทู คีเวท Model ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงราย เขต สอง ครบทุกชั้นเรียน และคุณครูสิบตำรวจตรีกฤษดา พรหมปาลิส ได้รับรางวัลเสมาปส ประเภทผลงานดีเด่น รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ หนึ่ง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า จากกระทรวงศึกษาธิการ และคุณครูอภิสิทธิ์ ขอบขันคำ ได้รับรางวัล ระดับเหรียญเงิน ในโครงการ Innovation for Thai Education ไอ เอฟ ที อี ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับจังหวัด ด้านการจัดการเรียนรู้ และนักเรียนมีผลสอบ อาร์ ที เอ็น ที โอ เอ็น สูงกว่าระดับประเทศ ทุกรายวิชา และโรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้น่าเรียน น่าอยู่ และปลอดภัย มีแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ทั้งในและนอกสถานศึกษา องค์ประกอบที่ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร และการนำไปปฏิบัติ การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนากลยุทธ์ เครื่องมือ ตลอดจนนวัตกรรมการบริหารเชิงรุก จากการศึกษาสภาพปัญหาโรงเรียน จากรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา พบเกิดปัญหา ด้านความสัมพันธ์ ระหว่างโรงเรียน ครู ผู้ปกครอง และผู้เรียน ทำให้ความสัมพันธ์ของโรงเรียนลดน้อยถอยลง จึงได้ออกแบบนวัตกรรม ชื่อว่า เอส จี วัน Model โดยน้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนา อันได้แก่ การเข้าใจเข้าถึง และพัฒนาเป็นกรอบในการดำเนินการ และนำวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ วงจรเดมมิ่ง เป็นแนวทางการปฏิบัติงานเพื่อแก้ปัญหา S เท่ากับ Service Mind คือ การมีจิตใจพร้อมในการให้บริการ T เท่ากับ Teamwork คือ การทำงานเป็นทีม โดยผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีการทำงานร่วมกัน ภายใต้แนวคิด ประสิทธิภาพสูงสุด เร่งรุดการทำงาน ผสานความร่วมมือ ยึดถือความประหยัด เพื่อให้การทำงานเกิดผลลัพธ์ที่ดี และบรรลุเป้าหมายได้แบบประหยัดต้นทุน เสร็จทันเวลา วันเท่ากับ We are one คือ เพราะเราเป็นหนึ่ง โรงเรียนบ้านสันติวัน โดยผู้บริหารครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนบ้านสันติวัน มีการทำงาน และเรียนรู้ความรู้ใหม่ๆ และพัฒนาตนเอง และทำงานด้วยความกระตือรือร้นอยู่เสมอ อันเป็นตัวอย่างแก่ผู้เรียนให้มีความกระหายเรียนรู้ กระตุ้นท้าทายความอยากรู้ อยากศึกษา และเป็นผู้แสวงหาความรู้ เพื่อพัฒนาตนเองทุกๆวัน พีวางแผนการศึกษา ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมครู ประชุมผู้ปกครอง จีดำเนินการตามแผนงาน มอบหมายงานให้ผู้รับผิดชอบตามความถนัด ส่งเสริมครูเข้ารับการอบรม โดยใช้นวัตกรรม ไลน์ โอ เอ Official Account มาปรับใช้ในการสร้างสรรค์ โรงเรียนและห้องเรียน สี่ เช็คความพึงพอใจของผู้ปกครอง ส่งผลทำให้ผู้ปกครองครู โรงเรียน มีความสัมพันธ์กันที่ดีมากขึ้น A ครูทุกคนยังต้องมีการปรับปรุงและพัฒนารูปแบบ ไลน์ โอ เอ ของตนเองให้น่าสนใจและให้มีความสัมพันธ์กันมากยิ่งขึ้น ส่งผลทำให้โรงเรียนครูผู้ปกครอง ผู้เรียนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากขึ้น ทุกคนมีความสุขมากขึ้น องค์ประกอบที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้ามีการสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โดยร่วมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองวัดตำรวจ และชุมชน ผ่านการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสถานศึกษาเสนอ ต่อผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และกรรมการที่ปรึกษาคณะกรรมการจำนวน ยี่สิบ คน ทั้งยังเข้าร่วมกิจกรรมที่ทางชุมชนจัดขึ้นอย่างสม่ำเสมอเข้าร่วมการประชุมประจำเดือนทุกหมู่บ้าน เพื่อช่วยเหลือและพัฒนา ข้าพเจ้ามุ่งริเริ่มพัฒนาโดยกำหนดกลยุทธ์ระดมทรัพยากร เครือข่าย และความร่วมมือเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาโครงการส่งเสริมความสัมพันธ์ และความร่วมมือกับชุมชน ร่วมทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขกับโรงเรียนต่างๆ จำนวนทั้งหมด ยี่สิบห้า โรงเรียน ร่วมงานเปิดบ้านวิชาการ สร้างภาคีเครือข่าย มีภาคีเครือข่ายการศึกษา อาทิ สมาคมลูกเสือเหนือสุดสยาม ชมรมลูกเสือบันเทิงพาน พานสเกา ชมรมดนตรีครูพานเป็นต้น เพื่อเป็นแหล่งในการช่วยสนับสนุนการระดมเงินทุนหรืองบประมาณ เนื่องในงานทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา ปิ๊กบ้านเฮา เจ้าสันติวัน ร่วมสมทบทุนเพื่อการศึกษาและพัฒนาสถานศึกษาโรงเรียนบ้านสันติวัน สามารถระดมทุนได้เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท ยังได้รับการสนับสนุนคอมพิวเตอร์จากมูลนิธิกระจกเงา จำนวน สิบ ชุด และยังได้ร่วมงานกีฬาผู้สูงอายุในตำบลสันติสุข อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย ร่วมงานทุกๆงานในเขตพื้นที่บริการโรงเรียน เมื่อมีโอกาสพร้อมทั้งเป็นผู้รับและผู้ให้ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาโครงการรณรงค์ป้องกัน และแก้ไขปัญหาหมอกควัน ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบล สันติสุข และฝ่ายปกครองอำเภอพาน นำไปสู่การสร้างเครือข่ายทั้งภายในและภายนอก ส่งผลทำให้โรงเรียนบ้านสันติวันเป็นที่ยอมรับในเขตอำเภอพาน และชุมชนในเขตบริการ และหน่วยงานที่เป็นภาคีเครือข่ายด้านการศึกษา ทำให้มีผู้เรียนเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่เดิมมีนักเรียน สามสิบสอง คน ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียน หกสิบเอ็ด คน เพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดหกสาม องค์ประกอบที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถทักษะ สมรรถนะ ทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษางานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีอีกทั้งยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการสถานศึกษาปลอดภัยในจังหวัดเชียงราย ได้รับการแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือ จังหวัดเชียงราย ประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ จนทำให้ข้าพเจ้าได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ผู้บริหาร ผู้สอน และผู้สนับสนุน กิจกรรมลูกเสือดีเด่นประจำปี สองพ พันห้าร้อยหกสิบหก ประเภท ผู้บริหาร และยังได้รับเชิญเป็นวิทยากรโครงการเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี กลุ่มโรงเรียนในอำเภอพาน เป็นวิทยากรแคมไฟ โครงการกิจกรรมเดินทางไกล และอยู่ค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี และวิทยากรอบรมสัมมนา แนวทางการจัดสถานศึกษาสู่การพัฒนาสถานศึกษาสีขาวระดับเพชร ข้าพเจ้าดำเนินการสร้างและสนับสนุนชุมชนแห่งการเรียนรู้ ให้สอดรับกับสภาพและความต้องการพัฒนา มีการจัดกลุ่มคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อร่วมกันพัฒนาด้วยกระบวนการ พี แอล ซี มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กระบวนการนำไปใช้ และกำหนดเครื่องมือที่นำไปสู่ความสำเร็จ ข้าพเจ้านำครูและบุคลากรทางการศึกษา ศึกษาดูงาน การจัดการเรียนการสอนด้วยโครงงานเป็นฐาน ณ โรงเรียนชุมชนบ้านแม่ใส จังหวัดพะเยา ศึกษาดูงานการจัดการเรียนการสอนระดับอนุบาล ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตำบลสันติสุข อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย จากการดำเนินงานตามการสร้างและสนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพภายในสถานศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนมีแบบบันทึกการเข้าร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้ และแนวทางการบริหารและการจัดการ เพื่อการพัฒนาคุณภาพทางวิชาชีพครู ทั้งยังมีระบบการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา แผนพัฒนาการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อรองรับการพัฒนาตามมาตรฐาน และบรรลุตามเป้าประสงค์ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนานวัตกรรม เพื่อการบริหารและการจัดการ โดยการน้อมนำหลักปรัชญา และหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ เก้า มาเป็นกลไกในการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาด้วย นวัตกรรมการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาอย่างมีมาตรฐานด้วย เอส ที วัน โมเดล
ตั้งแต่ปาลูกมาเรียนโรงเรียนนี้ก็มีความประทับใจคุณครูก็ดูแลดี การปรับปรุงโรงเรียนก็ดีขึ้น นักอยู่เจ้า เจ้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสรัญญาวีรบุตร หัวหน้างานฝ่ายบุคคล โรงเรียนบ้านสันติวัน ตั้งแต่ผอ.มาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะ ก็มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ พัฒนาอาคารสถานที่ให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น มีการเข้าถึงชุมชนและเครือข่าย เพื่อร่วมกันพัฒนาโรงเรียนบ้านสันติวัน
สวัสดีเจ้าคณะกรรมการข้าเจ้าจื่อมาเรียนศรีเจ้า เป็นคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านสันติวันเจ้า ในนามคณะกรรมการสถานศึกษาผอ.นุโชติมาอยู่โรงเรียนเฮาได้ประมาณเจ็ดเดือนที่จะถึงนี่ข้าเจ้าในตัวข้าเจ้าและคณะกรรมการมีความภาคภูมิใจในตัวแกเป็นอย่างยิ่งเจ้า เพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนหลากหลายอย่างอย่างเช่น ปรับปรุงภูมิทัศน์ ปรับปรุงภูมิทัศน์ ปรับปรุงห้องเรียน ปรับปรุงห้องน้ำ เช่นอย่างอี้เป็นต้นเจ้า
ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเพื่อให้โรงเรียนบ้านสันติวันเป็นโรงเรียนดี โรงเรียนแห่งความสุขต่อไป